สวัสดีค่ะ จากร้านธนภูมิการเกษตรนะคะ เครื่องหยอดตรารวงข้าวทอง ค่ะวันนี้เราจะมาดูสินค้านะคะกำลังจะจัดส่งไปรษณีย์นะคะ ที่จังหวัดบุรีรัมย์นะคะ เป็นเครื่องหยอดข้าวหกแถวขาจานค่ะ ตัวนี้นะคะ แล้วก็อีกหนึ่งตัวเป็นเครื่องหยอดข้าวสี่แถวขาจานนะคะ เป็นรถไถนาเดินตามนะคะ ก็ช่วงนี้นะคะกำลังจะหมดโปรโมชั่นแล้วนะคะ ก็ลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ สามารถสั่งจองกันมาได้ที่ร้านนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นรถไถนาเดินตามสี่แถวนะคะ ช่างนะคะกำลังจะเตรียมจัดส่งไปรษณีย์เก็บเงินปลายทางนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นเครื่องหยอดข้าวหกแถว สามารถใส่ข้าวได้กระเพาะละ สิบสาม กิโลต่อถังนะคะ แล้วก็เดี๋ยวพามาดูเป็นเครื่องหยอดข้าวโพดสองแถวนะคะ ส่วนเป็นเป็นงานดิบนะคะ ลูกค้ากำลังจะเสร็จแล้วนะคะ เหลือแค่ตอกหางท้ายอย่างเดียวนะคะ ตัวนี้นะคะสามตัวนี้จะส่งจะส่งที่จังหวัดจังหวัดนครราชสีมานะคะ เป็นเครื่องหยอดข้าวหกแถว แล้วก็เป็นเครื่องหยอดข้าวโพดสองแถวมีถังปุ๋ยนะคะ ค่ะ ถ้าลูกค้านะคะสนใจอยากเป็นตัวแทน หรือว่าจะสั่งจองสินค้าล่วงหน้าก็โทรมาที่เบอร์ ศูนย์ แปด สี่ สาม แปด ศูนย์ หนึ่ง หก เก้า ศูนย์ นะคะ แล้วก็อีกหนึ่งเบอร์คือ ศูนย์ เก้า แปด ศูนย์ สาม สอง ห้า สาม ศูนย์ เจ็ด นะคะลูกค้าค่ะร้านเรานะคะชื่อว่าร้านธนภูมิการเกษตรนะคะ ผลิตและจัดจำหน่ายเครื่องหยอดข้าวข้าวโพดถั่วเขียวนะคะ ช่วงนี้นะคะก็เป็นช่วงโปรโมชั่นนะคะ ลูกค้ารีบๆสั่งจองเข้ามาได้นะคะ สินค้าของเรารับประกันทุกชิ้นงานนะคะ รับประกันหนึ่งปีเต็มนะคะลูกค้า สินค้าถูกและดีมีอยู่จริงนะคะ โอเคค่ะ ฝากไว้ด้วยนะคะ ร้านธนภูมิการเกษตร ผลิตและจัดจำหน่ายเครื่องหยอดข้าวข้าวโพดและถั่วเขียวนะคะ ร้านเราตั้งอยู่ที่อำเภอไทรงามจังหวัดกำแพงเพชรนะคะ มีบริการเก็บเงินปลายทางกับไปรษณีย์ไทยนะคะ โอเคค่ะ ฝากไว้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ